หนึ่งล้านห้าแสนไร่ เพราะพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั้นมีอยู่สองล้านกว่าไร่ที่เป็นพื้นที่พี่น้องประชาชนใช้ประโยชน์อยู่เนี่ยฮะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่ปลูกสวนผลไม้เนี่ย ล้านสองแสนถึงล้านห้าแสนถ้าผมยกตัวอย่างเอาแค่ล้านสองแสน สวนผลไม้ล้านสองแสนใช้น้ำหนึ่งไร่ต่อ หนึ่งคิว หนึ่งไร่ต่อหนึ่ง หนึ่งพันคิวต่อปีต่อไร่ฉะนั้นเรามีล้านสองแสนไร่เราต้องใช้น้ำถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนี่ผมคิดแค่ล้านสองแสนไร่นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ล้านต่อปีในขณะเดียวกันเนี่ยเรามีน้ำต้นทุน สองเขื่อนกับสี่อ่างที่ปัจจุบันนี้นะฮะยังไม่ถึงสี่ร้อยล้านเลยครับยังไม่ถึงสี่ร้อยล้านลูกบาศก์เมตรฉะนั้นเรายังต้องขาดน้ำอีกมากมาย ผมรวมไปถึงว่าพี่น้องประชาชนมีเองแล้วก็ห้วยหนองคลองบึงอีกอีกทั้งหมดทั่วจังหวัดจันทบุรีเนี่ยอีกสี่ร้อยก็เป็นแปดร้อย แปดร้อยถ้าเราต้องการใช้พันสองก็ยังขาดอีกสี่ร้อยล้าน ฉะนั้นสี่ร้อยล้านเราเอาจะจะเอาจากไหนสำคัญที่สุดก็ เราจะสร้างอ่างไหนเช่นตอนนี้ก็ต้องให้ เดี๋ยวต้องให้อาจารย์เจริญนั่นแหละครับว่ายังเอ่ออ่างวังตะโนดเนี่ยพร้อมแล้วหรือยังจะสร้างผมก็เชื่อว่าอาจารย์เจริญเดินเรื่องไปจนถึงขั้นเห็นว่าพรุ่งนี้ก็จะสรุปได้แล้วนะครับแต่ไม่ใช่ว่าสร้างวังตะโนดแล้วจะจบ วังตะโนดเนี่ยก็คือลุ่มน้ำวังตะโนดจันทบุรีต้องพูดถึงจันทบุรีนะฮะอย่าเอาแต่ลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยวังตะโนดถ้าเป็นลุ่มน้ำวังตะโนดเนี่ยไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่ นะครับนี่ลุ่มน้ำจันเนี่ยอย่างลุ่มน้ำจันเนี่ยแม่น้ำจันที่มีปัญหากันทุกวันนี้รวมทั้งน้ำอุปโภคบริโภคด้วยเนี่ยนะครับ เราก็หวังแต่คีรีธานคีรีธานก็มีน้ำอยู่แค่น้อยนิดเองตอนนี้ก็เหลือไม่เท่าไหร่ถ้า ดูแล้วไม่น่าจะพอเพียงในการใช้นะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นที่สุดผมว่าอ่างตะลอง ที่จำเป็นจะต้องสร้างเพิ่มขึ้นมากับอ่างตะหลิวเนี่ยเพราะอ่างตะลองในพื้นที่อ่างตะลองอยู่เหนือสุดฝั่งตำบลจันเขมเนี่ยฮะเป็นมีพื้นที่รับน้ำเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีที่น้ำไหลลงทะเลฮะเราไม่มีโอ่งมาเก็บเลยดังนั้นถ้าเราสร้างตะลองขึ้นมาได้เก็บน้ำไว้สักหนึ่งร้อยเนี่ยเพื่อมาเสริมแม่น้ำจันเนี่ยหรือถ้าได้ตะหลิวมาอีกสักเจ็ดแปดสิบเนี่ยก็จะเป็นการดี
อืม
นะครับครับพอดี
ครับ ครับก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะก็ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีท่านพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลนะฮะท่านก็เดินทางมาถึงเดี๋ยวเข้าสู่พิธีการนี้น้องเก่งเชิญนะฮะ